วันนี้เริ่มข่าวเที่ยงกันด้วยความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ หลายๆพรรคการเมืองเดินสายลงพื้นที่แล้วก็เปิดเวทีปราศรัยกันนะครับ เมื่อค่ำวานนี้เนี่ยครอบครัวเพื่อไทยนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรไปเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มีการย้ำจุดยืนท่ามกลางประชาชนชาวหนองบัวลำภูอย่างหนาแน่น เรื่องของการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ไม่ได้มีดีลกับพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลกันนะครับ
ค่ะคงไม่ใช่แค่หนองบัวลำพูนะคะ เพื่อไม่ขาดตอนเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ไปเปิดปราศัยใหญ่อีกที่อำเภอท่าบ่อหนองคายค่ะโหมโรงเลือกตั้งด้วยการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสพร้อมกับประกาศสานต่อโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย คุณยานีไหว้ครูตอนนี้อยู่ที่หนองคายนะคะ คุณยานีคะเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแกนนำพรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้ายุทธศาสตร์การหาเสียงเพื่อไทยแลนด์สไลด์ค่ะและวันนี้แม้จะมีเวทีปราศรัยใหญ่2จังหวัดของ2พรรคการเมืองนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะที่มาเปิดเวทีปราศรัยที่หนองคายก็บอกว่าขอใช้ความจริงใจแล้วก็นโยบายค่ะเป็นหมัดเด็ดในการสู้ครั้งนี้ค่ะ แต่ว่ามาทั้งทีเยือนถึงถิ่นชาวอีสานค่ะอิงแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ไม่พลาดที่จะไปลองชิมข้าวจี่ค่ะซึ่งเป็นอาหารถิ่นที่กินง่ายที่สุดโดยเฉพาะในวันที่มีอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะแกนนำเพื่อไทยก็แวะหน้าวัดสาวสุวรรณารามจังหวัดหนองคายค่ะซึ่งมีสตอรี่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยมาชิมข้าวจี่ที่ว่านี้แล้วด้วยค่ะจึงเดินตามรอยอาปูและก่อนขึ้นเวทีปราศัยที่เทศบาลอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะนางสาวแพทองธารก็บอกว่าขอวัดพลังทางการเมืองซื้อใจประชาชนด้วยความจริงใจและนโยบายค่ะ
มาหนองคายรอบนี้ก็ฝากชาวหนองคายค่ะให้เลือกเราแบบแลนด์สไลด์เหมือนเดิมค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นเวทีที่วัดพลังกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติเลยไหมเพราะว่าวันนี้ก็
วัดพลังไหม คุณณัฐวุฒิพร้อมไหมวัดพลัง
คือเราแข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับกติกานี้ซึ่งเอารัดเอาเปรียบมาตลอดแข่งขันกับ250 สวซึ่งพลเอกประวิตรเลือกให้พลเอกประยุทธ์ตั้ง ดังนั้นทุกพรรคการเมืองเดินหน้ากันอย่างเข้มข้นพรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกันส่วนว่าจะประเมินพลังกันอย่างไรก็ให้เป็นวิจารณญาณของประชาชน วันนี้พลเอกประยุทธ์ไปปักใต้ขึ้นเวทีปราศัยในฐานะสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเป็นครั้งแรก ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งก็มาปราศัยใหญ่จังหวัดหนองคายเป็นครั้งแรก และอาจจะเห็นการแลนสไลด์ในยุคประยุทธ์เป็นครั้งแรกในสนามเลือกตั้งก็ได้ทั้งหมดนี่อยู่ที่ประชาชนหมดนะครับ
อิงมีแต่นโยบายอะค่ะแล้วก็มีแต่ความตั้งใจที่จะสื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบนะคะเพราะฉะนั้นขอแลกด้วยความจริงใจแล้วกัน
นอกจากนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยไม่สนและไม่แคร์ดีลการเมืองของพลังประชารัฐและสร้างอนาคตไทยค่ะโดยมั่นใจค่ะว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับพรรคเพื่อไทยแต่ว่าจะส่งผลต่อพรรคลุงตู่ที่รวมไทยสร้างชาติมากกว่าค่ะและเมื่อถามว่ากระแสข่าวที่พปชรจะเสนอนิรโทษกรรมนางสาวแพทองธารในฐานะแกนนำเพื่อไทยจะหนุนไหมนายณัฐวุฒิก็รีบตัดบททันทีค่ะและบอกแทนว่ายังอีกไกลรอดูหลังเลือกตั้งก่อนแล้วก็ไม่รู้นะคะว่าพลเอกประวิตรนั้นจะได้เป็นนายกไหมค่ะสำหรับเวทีพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดหนองคายเช้านี้ค่ะอากาศดีคนเต็มลานหน้าเทศบาลท่าบ่อมาร่วมฟังปราศัยนับหมื่นท่ามกลางอากาศเย็นสบายค่ะแม้จะอยู่กลางแดดแต่ว่าอุณหภูมิ 20 องศาค่ะและสาระสำคัญในการอภิปรายนั้นยังเหมือนทุกเวทีค่ะจะแตกต่างกันบ้างก็คือการเน้นย้ำที่จะสานต่อโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายส่วนค่าแรง 600 บาทแก้หนี้ครัวเรือนยกระดับคุณภาพชีวิตเพิ่มรายได้ภาคเกษตรปราบปรามยาเสพติดยังคงเป็นประเด็นที่ถูกชูเป็นนโยบายหาเสียงทุกเวทีค่ะเช่นเดียวกับการปราศัยใหญ่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อค่ำวานนี้ที่อำเภอนากลางค่ะท่ามกลางลมหนาวและประชาชนแฟนคลับจำนวนมากแกนนำพรรคเพื่อไทยก็เน้นย้ำในนโยบายหาเสียง รวมถึงการปราศัยปฏิเสธกับชาวหนองบัวลำพูนะคะว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีดีลจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐเพื่อนำนายทักษิณชินวัตรกลับไทยหรือแม้แต่แนวคิดที่จะเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะก่อนจะชี้ว่าหลักคิดที่ว่านี้คือกับดักแลนสไลด์พรรคเพื่อไทยและด้วยเหตุที่ว่านี้ค่ะจึงขอคะแนนเสียงแลนสไลด์ทุกจังหวัดเพื่อให้ได้สส250 เสียงเข้าสภาค่ะ ค่ะแต่ระหว่างนี้นะคะแหล่งข่าวก็เน้นย้ำนะคะว่าให้จับตาดูพรรคการเมืองที่ประกาศการก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมแต่ว่าการเสนอนั้นจะแตกต่างจากที่ผ่านมาที่เป็นครม.หรือว่ากลุ่มสสเสนอค่ะแต่ว่าจะเป็นประชาชนเป็นผู้เสนอซึ่งจะเป็นจุดแตกต่างแล้วก็สร้างการยอมรับมากกว่าค่ะและยังเน้นย้ำด้วยนะคะว่าในขณะนี้ทางพรรคเพื่อไทยนั้นยังไม่มีนโยบายที่จะเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานีนะคะ
ขอบคุณครับ